สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสาระดีกับช่องกีตาร์ฐานไปเลยนะครับ โดย EP นี้นะครับ เราจะมาสอนการตั้งสายกันนะครับ โดยการตั้งสายนะฮะเราโหลดแอป Guitar Tuner มาจาก App Store หรือ Google Play นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราสามารถตั้งเป็น auto นะครับโดยปุ่มนี้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสายใหม่ๆครับ เสียงมันไม่คล้ายกับสายปกติใช่ไหมครับ เราก็ต้องคอยกดทีละตัวนะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดสายเราปกติอยู่แล้วนะครับ เราก็เปิดไว้ปุ๊บ แล้วเราก็ตั้งนะครับ ตามลงหน่อยอย่างนี้ครับ โอเคครับ สาย6ตรงแล้วนะ ต่อไปสาย5สาย5ตรงอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องปรับ สาย4ตรงอยู่แล้ว สาย3ตรงอยู่แล้วนะครับ สาย2โอเค ต่อไปสาย1นะครับ โอเคครับ เห็นนะครับว่าสายก็ปกติอยู่นะครับ เราควรตั้งสายให้ตรงตลอดนะครับ เพื่อตอนเราซ้อมจะได้มีเสียงที่ตรงกับเพลงครับ เราจะได้ไม่ต้องงงนะครับ หรือถ้าเกิดเราเล่นสายตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดสายเกิดไหนเกิดเพี้ยนขึ้นมาเราจะจับได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับการเล่นกีตาร์แต่ละครั้งควรตั้งสายตลอดนะครับ โอเคครับนี้กีตาร์ท้าคอขอบคุณครับ